สายปิ้งย่างชาบูแบบพี่ซ่อนไม่มีพลาดแน่นอนค่ะ นี่ร้านเปิดใหม่นะคะ ปิ้งย่างบางกอก จะอยู่แถวดีฟอเรสต์เก่า เอ้ยไม่ใช่สิ มันก็คือร้านดีฟอเรสต์เก่านั่นแหละ บรรยากาศโล่งๆ นั่งสบาย เหมาะกับแบบเรากินปิ้งย่างควันขโมงโฉงเฉงจ้า สายเซลฟี่ไม่ต้องห่วงจ้าเพราะมีที่ถ่ายรูปเยอะมาก ราคาเนื้อเริ่มต้นอยู่ที่ถาดละ ห้าสิบ บาท น้ำจิ้มก็มีให้เลือกเยอะนะคะ อันนี้ที่เห็นอยู่เนี้ยเป็นน้ำจิ้มซุกี้ บอกเลยว่าพี่ส้นชอบมากอันเนี้ย ส่วนอันนี้นะจะเป็นน้ำจิ้มสายเกา เป็นซอสเกาหลี และอันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดสุดะมากๆ ช้อนจานถ้วยพร้อมมาก รออะไรล่ะ กินเลย ที่เห็นอยู่เนี้ยพี่ซ่อนกินหมดนะ อยากจะบอกว่ากินคนเดียว เชื่อไหม เชื่อหน่อยเถอะ น้ำซุปพร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ ลืมบอกไปว่าเนี่ยเป็นเนื้อวากิวเขามีเนื้อวากิวด้วยนะ ได้เวลาที่พี่ส้นจะพิสูจน์ความอร่อยของร้าน ปิ้งย่างบางกอก กินแล้วนะ ไม่พูดละ อืม อร่อย นี่ก็อร่อย อีกสักคำสิ อร่อย ฟิน กินแล้วล่ะ อู้ อร่อย อร่อย ใครสายชาบูปิ้งย่างอย่าลืมนะคะ ไปกันได้เลยค่ะ ที่ร้านปิ้งย่างบางกอก ขอบอกว่าที่นี่เขาไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะ